กิ๊ก รุ่งนภาร่ำไห้ระบายความเจ็บปวดสามีนอกใจทิ้งลูกทิ้งเมียไปมีคนอื่นกลั้นใจถาม มันท้องกับพ่อใช่ไหมเปิดแชทสุดบีบหัวใจเหมือนถูกมีดมากรีดกลางใจ จากเรื่องราวที่นักร้องลูกทุ่งหมอลำสาวกิ๊ก รุ่งนภาได้ออกมาโพสต์เรื่องราวสุดเจ็บปวดรวดร้าวที่สุดในชีวิตสามีนักฟุตบอลไทยลีกอดีตทีมชาติ นอกใจไปมีกิ๊กทิ้งลูกทิ้งเมียจนทำให้ชีวิตครอบครัวต้องพังทลายลง โดยกิ๊ก รุ่งนภาได้โพสต์ข้อความยาวถึง สิบหก หน้า เพื่อระบายความเจ็บปวดในหัวใจและเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องนี้ และต่อมากิ๊ก รุ่งนภาได้ไลฟ์สดระบายทุกเรื่องที่เจ็บปวดรวดร้าวด้วยน้ำตาเหมือนถูกมีดมากรีดกลางใจ พ่อมีผู้หญิงอื่นใช่ไหมเขาบอกว่าใช่หนูเลยถามว่านานหรือยังไม่นานหรอกเพิ่งสองเดือน เราก็เลยถามว่าพ่อมีอะไรกับเขาแล้วใช่ไหมก็ร้องไห้แล้วเขาก็ตอบว่ามีแล้วมีอะไรกันแล้ว มีนานหรือยังคุยกันได้เดือนหนึ่งเดือนที่สองแล้วมีอะไรกันไปมีอะไรที่ไหน เอาเขาเข้ามาอยู่ในคอนโดคอนโดที่หนูเป็นคนหาที่นอนหมอนผ้าห่มทุกอย่างที่ลูกเคยใช้ร้องไห้ คนนั้นก็มาใช้แทนที่หนูหมดเลยอันนี้เขาเป็นคนสารภาพเองมีอะไรกันบ่อยครั้งมาก หนูใจแข็งถามว่าป้องกันตัวเองไหมเขาบอกว่าไม่ไปเอาเขามายังไงเขาบอกว่าเขาเครียด เขาเป็นหนี้มาตั้งแต่เขาอยู่ประจวบเขาเที่ยวมาตั้งแต่อยู่ประจวบแล้วแทบทุกวัน เราไว้ใจเพราะเขาอยู่ในแคมป์นักกีฬาไม่ตามด้วยเพราะมันไกลมากแต่หนูไว้ใจ หนูก็ว่าหนูร้องไห้พอแล้วนะมันบีบหัวใจทุกครั้งที่เล่าเรื่องนี้ จริงๆเที่ยวกินหนูไม่ว่าแต่ทำไมต้องมีเรื่องผู้หญิงเข้ามาเที่ยวแบบไม่ต้องให้ครอบครัวพังก็ได้ไหม เสร็จแล้วหนูก็บอกว่ามันพลาดกันได้ครั้งแรกเรื่องเงินฉันที่สองเรื่องผู้หญิง หนูให้อภัยหนูแล้วก็กอดแล้วหนูก็บอกว่าหนูรักพ่อมากหนูไม่พร้อมเสียพ่อไปตอนนี้กลับมาได้ไหมพ่อ ร้องไห้ลูกยังรอพ่ออยู่แม่ให้อภัยพ่อได้ไม่เป็นไร หลังจากนั้นเขาก็พูดขึ้นมาคำหนึ่งว่ามันไม่ได้แม่มันกลับไปไหมได้หนูเลยถามมันมีอะไรอีกล่ะ เขาก็นิ่งไม่พูดไม่มองหน้าตอนนั้นคือกลั้นใจถามเลยว่ามันท้องกับพ่อใช่ไหมร้องไห้ใหญ่เลย ผู้หญิงคนนั้นบอกว่าประจำเดือนยังไม่มาหนูเข่าทรุดเลยหนูล้มลงแล้วบอกว่าพ่อทำไมมันถลำลึกขนาดนี้ แม่ไปทำอะไรให้พ่อแม่ทำผิดอะไรแม่กับลูกผิดอะไร จากนั้นหนูก็เลยพูดว่าขอดูโทรศัพท์หน่อยเพราะทุกอย่างมันอยู่ในนั้น ถ้าพ่ออยากตัดขาดพ่อต้องกล้าให้แม่กับน้องช่วยเขาก็เอาโทรศัพท์มาความแตกสลายมันอยู่ในโทรศัพท์ ทุกคำพูดมันเหมือนเอามีดมาแทงแทงซ้ำๆคำพูดที่เขาจะไปเริ่มต้นใหม่ด้วยกัน เขาจะไปใช้หนี้ให้เขาจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ แล้วมันมีคำพูดที่ว่าพี่คิดถึงหนูมากอยากกอดหนูแล้วแล้วผู้หญิงก็ตอบกลับมาว่าหนูก็คิดถึงมาก อยากจุ๊บพี่แล้วอยากนอนกอดกันเขาก็รายงานกันตลอด